ภายในงานพระครูภาวนาสุทธิวิเทศ ท่านประธานสงฆ์ได้จุดโคมประทีปเอกบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก่อนที่พระอาจารย์ไมเคิลวีระธรรมโม จะได้กล่าวต้อนรับผู้มาร่วมงาน ส่วนกัลยาณมิตรทิพย์ศิรินทร์อินทกนก ได้เชิญชวนให้เหล่าอาสาสมัครชาวท้องถิ่นจำนวน 35 คน ร่วมกันส่งต่อเทียน เพื่อเป็นการส่งต่อความสว่าง ไปยังประทีปของแต่ละคนจนสว่างไสวไปทั่วลานธรรม พร้อมทั้งจุดประทีปแปลอักษรเป็นรูปพระธรรมกายที่มีศูนย์กลางกายที่สว่างไสว และตัวอักษรสัญลักษณ์ GMC วิสากเดย์ พร้อมกันนี้ชาวท้องถิ่นก็ได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันท่ามกลางแสงเทียน ทั้งยังได้แผ่เมตตาและอุทิศส่วนกุศลตามเสียงนำของพระอาจารย์ จากนั้นพระอาจารย์ไมเคิลวีระธรรมโมยังได้กล่าวถึงความสำคัญของการแผ่เมตตา พร้อมทั้งได้เชิญชวนทุกท่านไปลอยประทีปเพื่อส่งความปรารถนาดีให้แก่บุคคลอันเป็นที่รัก และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ซึ่งชาวท้องถิ่นที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ต่างมีความประทับใจในกิจกรรม หลายท่านเพิ่งได้มาฝึกนั่งสมาธิเป็นครั้งแรก แต่ก็สามารถสัมผัสถึงความสุขสงบภายใน นอกจากนี้ทุกท่านยังประทับใจในสถานที่จัดงานที่มีความสวยงาม บรรยากาศการต้อนรับจากอาสาสมัครที่มีความอบอุ่นเป็นกันเอง และหลายๆท่านมีความตั้งใจที่จะกลับมาฝึกสมาธิที่วัดพระธรรมกายจอร์เจียในโอกาสต่อไปอีกด้วย